สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร วันนี้แม่อ้อยมาแชร์วิธีปรุงดินปลูกแบบง่ายๆ สไตล์แม่อ้อย นี่คือใบก้ามปูที่แม่อ้อยหมักไว้ประมาณ 2 เดือน มีธาตุอาหารหลายชนิดที่เป็นประโยชน์สำหรับพืช จะเป็นส่วนผสมในการปรุงดินด้วยนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมี ดินโพนหรือว่าจอมปลวก ถ้าเพื่อนๆชาวเกษตรไม่มีก็สามารถใช้ดินร่วนได้นะคะ ใช้ 1 ส่วน แกลบดิบ 1 ส่วน ปุ๋ยใบก้ามปูหมัก 1 ส่วน แกลบเผา 1 ส่วน กาบมะพร้าวสับ 1 ส่วน ขี้วัวหรือว่าปุ๋ยคอก 2 ส่วน เทส่วนผสมทุกอย่างลงในกระบะ คนส่วนผสมทั้งหมด คลุกเคล้าให้เข้ากัน ช่วงนี้ใช้เวลานิดนึงนะคะ แกลบดิบมีคุณสมบัติทำให้เกิดโพรงอากาศในดิน ระบบรากพืชสามารถชอนไชหาอาหารได้ดี ช่วยตรึงไนโตรเจนและออกซิเจนในอากาศไว้ในดิน เตรียมน้ำใส่บัวรดมา 5 ลิตร ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ 1 แก้ว ถ้าไม่มีใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ชนิดอื่นแทนได้ เพื่อช่วยในการย่อยสลาย ราดรดให้ทั่ว แล้วค่อยๆ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง สลับกับการราดรดน้ำจุลินทรีย์ไปเรื่อยๆ เพื่อให้จุลินทรีย์กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นตัวช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่เราผสมให้ย่อยสลายได้ง่าย และทำให้ดินปลูกมีธาตุอาหารที่พืชสามารถนำไปใช้ได้โดยง่าย ขี้วัวมีธาตุอาหารที่ช่วยบำรุงใบ มีไนโตรเจนเยอะ ทำให้ใบเขียวสวย แกลบเผา ระบายน้ำได้ดี ไม่เป็นเชื้อราง่าย ช่วยปรับสภาพดินให้ร่วนซุย มีสภาพเป็นด่าง ปุ๋ยหมักใบก้ามปู มีธาตุอาหารไนโตรเจนสูง เนื้อร่วนซุยง่าย ระบายน้ำได้ดี เมื่อน้ำจุลินทรีย์กระจายไปทั่ว และส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ดินจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ คือชุ่มชื้น แต่ไม่เปียกแฉะจนเกินไป ลองกำดูดินจะเกาะตัวเป็นก้อน ถือว่าได้ที่แล้ว เราก็จะตักใส่กระสอบ มัดปิดให้แน่น นำไปเก็บในที่ร่ม ประมาณ 3-4 สัปดาห์ก็นำไปใช้ปลูกพืชผักได้แล้ว ลองไปทำกันดูนะคะ ดินปลูกที่ดีควรมีความโปร่ง ร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี มีธาตุอาหารเพียงพอ ลองปรุงดินแบบวิธีนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ